fc มามาหอดบ้าน
เพิ่น
อันอีสานออดหลอดอันนั้นเลยครับ
แต่ว่าเอาเอาไปซักก่อนเด้อ
ครับผม
อีสานออดหลอดถอดให้เลยครับผมพี่น้อง
ครับ
ยี่สวบยี่สวบมาเหล่บาง
เอาใส่โอ้ยหัวโอ้ย
ๆจุ่มจิ้มจุ่มครับจิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มครับ
นี่ของแท้เลยครับนี่
สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบพอกับทีมงานอีสานออดหลอดที่เก่าของผมมื้อนี้อบอุ่นครับผม
อุบุญ
หลายคนหลายแห่งมื้อนี้ต่อแก่
อยู่ใกล้ไฟ
FC มา
ต่อแก่เสียงเฮาครับผมพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อยู่อยู่
เบาเอกเฮาครับผมพี่น้อง
สวัสดีครับ
ลุงแบงวงหนูหมานได้ครับผมปิดไฟแน่เขาจะไปเห็นหน้า
สวัสดีครับอยู่ อยู่ใกล้ไฟอยู่ใกล้ไฟมันก็สิอุ่นแน่เนาะ
ฮ้อนพอแล้วครับ
มื้อนี้ fc มาเยี่ยมได้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับผม
มาจากทางไหนหนอ
แนะนำตัวเลยครับแนะนำตัวเลย
มาจากพูดแล้วบ้านหนองย่างครับ
มาจากบุรีรัมย์มาจากบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
มาจากบุรีรัมย์เนาะ
คนบุรีรัมย์
คนบุรีรัมย์เนาะครับเนาะ
วันนี้ผมมาเอาเสื้อนะวันนี้
เสียละถอนเลยถอนเลย
เบารถจกครับผม
ครับ
ผู้ใดหนอครับผม
ตกกัน
โตโต้
ดำครับ
ดัมซิ่ง
เบาเบาดำเนาะเบา
โตโต้ดัมซิ่ง
โตโต้รถด่วนโตโต้รถด่วน
รถด่วนครับ ทีมงานเดียวกันเป็นวะครับ
ครับผม
ครับผม
มาหาเราว่าต้องมาหา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับ
นี่เด้สองคนนี่เด้
สวัสดีทีล่ะสวัสดีทีล่ะ
ลงแข่งโชว์ของเขาดูมันเป็นหยังครับ
เฮ็ดหยังตัวของหยัง
ใส่ล่ะ
เอาหยังโปกไว้นั่น
เขาว่าเขาว่าอย่างก็สร้างใต้เอาใบบัวปิดบ่มินเนาะ
เออ
แต่ว่าป้าป้าได้เฮาเอา
เอาไปต้องผม
เอาใบตองกล้วย เสียรีบเลยพี่น้อง
<laughs> เสียรีบเลย
<laughs> ไม่ต้องกล้วยโปกไว้เสียรีบเลยอย่าอย่า
หนึ่งสองเออเอาละผม
โอ้
ยี่สวบยี่สวบ
ยี่สบเขาเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามันคือยัง
ป้าสอนครับ
ครับเป็นยังไงครับ
ยี่สบบ่นี่มันคือยัง
คุณศพ
มันมันจะออกมันมันสิออกยี่สวบผสมจีนเลย
ยี่ บ่
นี่
แต่เออแรกๆที่เฮาเฮ็ดจิ้มจุ่มเนี่ยมันคือยังใหญ่ๆๆ
เนี่ย
ไปศพบ่มัน
กว่านี้เด้
ตัวนั้นป้ามันไข่ไงยี่สวบตัวนั้นมันไข่
บ่ อืม
อันนี้ ป้ามันกำลังไง
ป้ากำลังไง
บ่ เอาพี่พี่น้องครับมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูหยังบ่เอก
จะลวกจิ้มครับผม
จิ้มจุ่มแม่นบ่
จิ้มจุ่ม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 
ครับผมติดตามดูครับพี่น้องครับเดี๋ยวขอ
ก็ต้มกระดูกเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวไม่ได้สาไปครับ เดี๋ยวไม่ได้สาไปครับ
ให้ให้บอกอยู่บ่ครับ
บอกครับบอกบอก
เออสาเบาเอกเด้อพี่น้องเด้อได้มาจากสาเพิ่นนี่ละ
ครับผม
เพิ่นอนุเคราะห์ให้
อนุเคราะห์ให้
บ่แม่นหรอกครับโฉนดเป็นเป็นของแม่เพิ่น
บ่โอ้ป้าแม่ป้าแม่
ป้าแม่
ป้าเมีย
ป้าแม่กินบ่ได้เด้
โอ้ป้าเถิก
โอ้ป้าเถิก
ครับป้าเถิก
เขาเอิ้นไปหยัง
ป้าป้ายี่ชัว
เอาครับผม
อี
ติดตามดูครับผมเมนูเฮา
ครับ
เนื้อเท่าใดมาล่ะ
เนื้อย่างครับ
ส่วนหัวครับเรียบร้อยแล้วน่าจะเป็นปลานวลจันทร์ว่ะตัวนี้ว่ะ
อืมปลามันจัน
เนาะตัวมันยาว
แม่นแม่นปลามันแหลม
มันบ่แม่นยี่สกหรอก
โอ้ปลาปลามันแหลม ปลามันแหลม
เอาละพี่น้องฮู้ว่าปลาหยังก็ บอกมาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs>
ป้าลงถุงครับ อันเปิ้นไปเอาน้ำประมงคนว่าแต่ป้านอันป้ายี่ซบยี่ซบเนาะ ไปตื่นขึ้นมาแล้วมันบ่แม่นป้ายี่ซบ
โอ้ยฝ้าวในร้อนเหนียวเขา
อืมเอามึงแบ่งเปล่าแล้วอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวปรุงน้ำจิ้มมันก่อนนี่
โอ้
น้ำตาลเนี่ย
บ่าวอีสาน
ใส่ลงไปฮะ
พอแบ่งเพิ่นย่านที่เวลาย่านคิวแตก
ย่านคิวโฟอีกทีครั้งหนึ่ง
ย่านคิวโป้อีกยังว่าย่านคิวโป้อีก
มาสิแล้ว
ว่าที่แล้ว
น้ำพริกข่าเฮา
นะพี่กา
ก็จะมีข่า
ตาตะไคร้
กระเทียม แล้วก็พริกเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำตาลดิ
แล้วก็ น้ำหัวกระเทียมดองแล้วก็น้ำกระเทียมดองแล้วก็ น้ำตาลใส่ลงไป เดี๋ยวใส่น้ำปลาจักหนึ่งเดี๋ยวขอหยั่วก่อนจักหน่อยพี่น้อง
เอาเอาว่าน้ำป้าสิจันให้
หัวปลากับกลาง
ครับ
ใส่หาง
ใส่อูคืองามเนี่ยคือโคตรงามเนี่ย
งามอย่างให้เขาแยกกันยุ่งเนาะ
อุ้ย
อืม ครับ
พระเอกเอา
ฮะ
หรือบา
เอาอย่าง
บาจานเจ้าเจ้าคือบ่ใส่ข่อยเอาน้ำป้าเนี่ย
บ่ผมยันเจอน้ำพริก <laughs> ผมยันเจอน้ำพริกเดียวที่แล้ว
เดี๋ยวยังน้อยเดี๋ยวยังน้อยพอแบ่งเพิ่นก็สิเอาหัวป้ากระดูกป้าไปไปใส่นั่นนะครับ
เอาครับ
อ่าไปใส่หม้อต้มครับ
บ่ท่านผู้เอาชุดความอยู่แล้วยิบแล้วครับ
น่าจะใส่ว่าเอาน้ำป้ามาให้แน่นี่นี่ป้าสิเอาน้ำมาให้เพิ่นเนาะ
โอ้จวดเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย
อ่า
จวดจวด
หัวหัวบ่พาบ่
บ่ไปจั่งซั้นนะครับ
ฮึบโอ้ยหัวหูรู้เลยบัด
โอเค
น้ำหน่อยบ่
น้อยอยู่
อยากหน่อยอยู่ดิ
ครับ เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่อีกจักหน่อยก็ได้
ใส่ใส่ปลานิ่มเพิ่นดิ
พี่น้องมันตอนนี้เฮาก็สิ
ผัก
เอาเนื้อปลามาแหล่บางๆนะครับ
เอาใส่เลยบ่ผัก
เนี่ยแหล่เนื้อบางๆนะครับเอองามเฮ้
มันไม่เอาผักใส่เลยบ่
ครับใส่เลย
ผักยังครับ
บ่ฮู้คือกัน
โอ้กระเพรากระเพราเอากระเพราใส่หม้อเลยครับ
บ้านเฮากันนี้ตู้ไทย
อีตัวไทยอีตัวไทย
ปึ๊บใส่เลย
ใส่เลยเรียบร้อย
พอ
นี่ตัวมันใส่ใส่ใส่บ่ใส่เลยหมอ <laughs> นี่ครับวิธีการสไลด์ของเบา
อืม
ของอีสานอร่อยครับ เอ
มันคือบ่ขาดหรอ
อ
หือ
คือบ่ขาด
มันบ่ทันขา
มันเป็นสูตรของเพิ่นตัวครับครับ เออ
มา
เอาเลยพ่อแหว่งพ่อแหว่งเอามาจากตอนมั้งครับ พ่อแหว่ง
เจ้า
แต่ว่ามันมีก้างอยู่เด้อระวังเด้อ
พ่อแหว่งซิมซิมซิมมึง
บ่ได้ซิมดอก
ซิมน้ำพริกมึง
บ่ได้ซิมดอก
ถ้าแกซิมน้ำพริกมึงครับ ซิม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 มึงครับ
นี่พี่น้องมันจะเป็นลักษณะสีเด้อ
เอ
โอ้คำเดียวเลยบ่ครับนี่
อ
เออ
อุ้ยตาย
เออ
เราก็จะมาเฮ็ดจั่งซี้
อืม โอ้ไปสู่ของเพิ่นครับ ขาดพูดเลย
โอ้หนังมัน
แต่มันเป็น
เออ
นั่นนี่
ขาดบ่มันก็สิบ่ขาดดีดอก
บ่
อืม
เอาหนังมันใส่หม้อบ่
มันก็ อืม
อันนี้แม่
ครับ
หัวมันน่าถิ่มบ่ครับหัว
ทีมแล้วทีมแล้ว
หัวป่าแม่
หัวมันหัวเอาทีมแล้วครับ
หัวป้าถิ่มเลยบ่
ครับทีมแล้วครับ
ทีมใส่หม้อ
ทีมใส่หม้อแล้วครับทีมใส่หม้อแล้ว ครับ
เอาอีก เอาเจ้าสีซิมน้ำพริกบ่เอา
โอ้เฒ่าแก่แล้วเสี่ยวครับ
เอาอันนี้
เฒ่าแก่เสี่ยวครับไอ้เฒ่าแก่เฒ่าแก่
แน่ผมได้ยินว่าสีซิมน้ำพริกดิ
เฒ่าแก่นะพี่ ผมซิมแล้วครับ
เอาบ่นี่เอาเนี่ย
ผมผมซิมแล้วผมซิมแล้ว
ให้ fc ซิมให้ fc ซิม
ให้ให้ fc ให้ซี fc
อันนี้อันนี้ไว้ให้ ลุงแบงค์
เอาติดตามมาเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้กำลังใส่สไลด์เนื้ออยู่ครับ โอ้ย เนื้องามเฮีย ติดตามมันครับ มาเด้อพี่น้องกี่เขาแล้วกันครับโอ้มากิน จิ้มจุ่มจิ้มจุ่มครับจิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มครับ
อืมนี่ห้องแถเด้อครับนี่ เออกินอะไรคนแสบเด้อพี่น้องเด้อ มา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 เด้อ
มาเลยครับจวดครับจวดจวดจวด
เออจวดจวดจวด
จวดจวดจวด
จวดอย่างเดียว อืม จะได้หน่อย ชิมมาครับ เบาเอฟ
ระวังกลางเด้อมีกลางไอ้กลางไง
เอ อ
เออ
เอ้ย
มันมันโมเมนยี่ชบ
นั่น มันจะกากไรเนาะ
เออ
อันนั้นนั่น
มาเด้อพี่น้องเด้อลวกจิ้มป้า ป้าป้านวลจันทร์เนาะ
ปลานวลจันทร์
โมเป็นป้ายี่สบ
สวดสวดยอดเลยครับสวดยอดเลย
สุดยอดเลยเนาะ ทำยังไงครับทำยังไงโตโต้ ชิมให้ fc เพิ่นเบิ่งได้ครับ
อ๋อไปถามหาหยังอยู่
เฮ้ย
มันอยู่เหือนเนาะ
มามาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
พี่โกจะกินหูป่า
ปึ๊บเฒ่าแก่บ่ปากบ่เว้าเลยครับ
อืมจิ้มอย่างเดียว
แซ่บแห้งครับแซ่บแห้ง
จิ้มอย่างเดียวแล้ว
ตอนแรกก็จะไปเอาถ้วยมากิน
อืม
เกลือใส่หรือยัง ป้านี่แม่ได้ใส่เกลือบ่
เด้อพี่น้องเด้อมากินด้วยกันครับกินหลายๆคนแซ่บแห้งเลย
ตัวนี้มันสูงแห้งโพด
สูงแห้งพอ
อืม
จึ๊บ
อืม
ผู้เอาผู้ใดสินอนนี่เขาแกเสี่ยมบ่
น้ำพริกก็สุดยอดเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อเป็นไงครับ
ว่าจะไปหาเด็กอยู่แถวกับควายมานอนนำ
เอ อ
มันสูงแห้งโพดว่า
เอ้ย
ว่
เนื้อมันแตกออกหมดเลย
เดี๋ยวแต่ออกหมดเลย
เจเจจ้างหนู
สุดยอดเลย
จวดแห้งเนาะ
ยิงยางรถเฒ่าแก่ไปบ่
เอ
บอกอีกว่าสิบังครับ
อ มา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  นี่แหละพี่น้องลวกจิ้มของแท้
นี่แหละครับจิ้มครับ
เพชรสองเพชรสอง
จิ้มแล้วก็มาลวก
เออจิ้มแล้วมาลวก
สีมือแน่เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวสุกแห้ง สุกแห้งมันสิเนื้อมันจะแตกมันสิบัวนั่นนะ โอ้
เอาแม่
นั่นเห็นบ่นั่น โอ้ยน้ำจิ้มก็สุดยอดแห้งน้ำจิ้ม
เอาปืนออกเยอะนะ เอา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 
นั่นตกเลยเห็นบ่นั่น
แต่ตะพ้องเพิ่นเมื่อใส่เมื่อบานเพิ่นบ่ทัน
เมื่อบาทแล้ว
สุดยอดครับน้ำพริกคา
น้ำพริกคา
แซ่บเพื่อเรา โอ้เสียดายเสียดายเสียดายป้าบ่ตายอืม
ไอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้วันนี้ทีมงานร้ายเลยวันนี้ทีมงานใหญ่ชุดใหญ่เลย
ครับผม
เป็นไง
ชุดใหญ่ จิ้มอย่างเดียว
ยิ้มอย่างเดียว
จิ้มอย่างเดียว
แต่บ่น้องวัด ใจเอ็ดว่างไหน เสีย
แซ่บ โอ้
มาแล้วครับผม
อ่อนตัวละ
fc เหงื่อแตกเลย
แซ่บแซ่บสุดยอดเลย ใครไม่กินจะเสียใจ เฉพาะคนกลับบ้านนะ
พี่มาหาเรากลับตอนไหนเนาะ
แล้วก็บอกตรง
โอ้โอ้เมื่อผมเมื่อผมมาต่ำเนาะ
ครับ
บ่คนจะไปตีไปนาปากซอยพุ่นน่ะ
บ่ตอมอาการบ่ดี
เราเรียกว่า
ไข่นี่เราไข่ไข่ไร้มือเลื่อนนี้แค่นี้ไข่กัน หลายคนเลย เป็นติดเราหลายคนเลย
แต่บ่น้องวัดใจเอ็ดว่างไหน เสีย
โอ้
มาแล้วครับผม
อ่อนตัวละ
fc เหงื่อแตกเลย
แซ่บแซ่บสุดยอดเลย ใครไม่กินจะเสียใจ เฉพาะคนกลับบ้านนะ
พี่มาหาเรากลับตอนไหนเนาะ
แล้วก็บอกตรง
โอ้โอ้เมื่อผมเมื่อผมมาต่ำเนาะ
ครับ
บ่คนจะไปตีไปนาปากซอยพุ่นน่ะ
บ่ตอมอาการบ่ดี
เราเรียกว่า
ไข่นี่เราไข่ไข่ไร้มือเลื่อนนี้แค่นี้ไข่กัน หลายคนเลย เป็นติดเราหลายคนเลย แช่เย็นใส่กล่องโฟม
โตสองร้อยนึงกินกันอิ่ม
บางไงเดียว
แม่น
บางใหญ่ครับ
บางอะไรบางแม่ไก่บ่
มีบ่ครับบางไงนี่ก็ข้าวเมีไก่
มันคืออย่างมันค่ะนี่
บางแม่ไก่
บางเมีไก่
มันตัวใหญ่เนาะ
ถ้าพี่ไปทางไหนเนาะ
มีไข่
มันตัวใหญ่เนาะบางแม่ไก่
เอ้ยเฒ่าแก่บ่ปากบ่เลยแซ่บแห้ง
เขาเอาเขาเลย
เดี๋ยวได้เฒ่าแก่ปากได้ครับบอกได้ครับบอกได้ครับบอกแน่
บอกว่าได้เมียอยู่
แป้สอนมากิน
นี่ได้ครับ นี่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 โอ้ยปลาบ่ตายบ่แม่งเลย
ที่ได้เด้
เอ้ย
ผู้ที่มื้อนี้ไปแมงวันไปบอกว่าจะใส่เสือมาเด้อ
เป็นจัง
เป็นยังครับ สิถือคนบ่
ย่านถือปน
fc เห็นว่าถึกแซ่อยู่บ่ก็สิไปเอาได้ในกระมังเอาไป มาเด้อพี่น้องเด้อ
ยก
แซ่บแซ่บ
ยกทั้งกะละมัง
ยกทั้งกะละมังเลย
คือหันขางกินเนาะครับวันนี้ลุงแดง
เนี่ยปิ่งป้าเนาะเขาก็หันข้างดิ
นี่
หันข้างใส่คือปิ้งปลา แต่พ่อเราคนบ่ปากบ่
หัว
หัวที่ไหนหัวที่ไหน
เจ้าหัว
หัวที่ละหัวที่ละ
เออ หัวได้นี่หัวได้นี่มันบอกหัวได้นี่โอ้ยมันนั่นว่าหัวได้นี่หัวได้นี่เพิ่นบอกหัว
ว่างๆไปเที่ยวได้เด้อครับ บุรีรัมย์เด้อครับ
ครับผม
ช่องสายตะกูช่องเปิดใหม่
ครับผม
ก็เปิดถาวรแล้ว
ถามว่าอะไรมันบ่
ครับผม
ครับ
แต่ว่า แต่ว่าข้ามข้ามได้เฉพาะคนในในพื้นที่ในในในอำเภอ แต่ว่าเรา
มัน
ไปเที่ยวในตลาดไทย
มันมันเป็นลักษณะท่องเที่ยวแบบใดครับท่องเที่ยวธรรมชาติบ่หรือว่า
เที่ยวได้ มันมันยังไงล่ะ แต่ว่าถ้าคนต่างจังหวัดหรือว่าคนนอกนอกอำเภอ จะเขาจะไม่ให้เข้า
ครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ว่าอบอุ่นแห่งเลย
อุ่นตัวผิงไฟ
fc ครับ fc มา
fc จากบุรีรัมย์ครับผม
fc จากบุรีรัมย์เลยพี่น้องเลย
ตัวนี้ fc น้องยางซิตี้
น้องยางซิตี้
รอทางรถไฟ
วันนี้เป็นเมนูจิ้มจุ่มตอนแรกก็คิดว่าเป็นเป็นปลายี่สบแต่ว่าบ่แม่นกลายกลายเป็นปลาอหย่างดอกกระโบ
ปลาปลาโดนจัน
ปลานวลจันทร์เนาะคิดว่าคือสิเป็น
กลางไร่หลาย
พี่พี่น้องเห็นในคลิปอยู่ดอกถ้ามันเป็นปลาหยังพี่น้องซอยคอมเมนต์มาเด้อครับผมพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้แบบอบอุ่นแห้งจะได้ก็ต้องขอฝากพี่น้องซอยกดแชร์กดไลค์ด้วยครับผมเด้อจะมีคลิปมวลๆต่อๆไปอีก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
อีสานนอนๆที่ไหน
พบกันคลิปหน้าครับผม
แสบเยอะ
พูดแล้วว่ากลางติดข้อ
ว่าคลิปนี้คือเสียงดัง
ตอนเดียวจะหมดกล่อง
คลิปนี้คือเสียงดังใครเงียวมาคือเสียงอ่อย
เดียวเดียว
ครับ เดี๋ยวผมลาก่อนครับ มื้ออื่นเช้าผมไปบุรีรัมย์แต่เช้า
ครับผม
ตีสี่ครับ ไปเลือกตั้งครับ
มาแล้วสิกลับมาเมื่อใดอีกครับมัน
มื้อวันจันทร์ครับ ตอน
วันจันทร์
เย็นๆครับ
เนาะ
กลับมาตอนแรก
ครับผม
มาเล่นขับรถเล่นน้ำเล่าคือเก่าครับ
ครับผม
กับสแกเซียงครับ
โอเคโอเค
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับผม
เดินทางโชคดีครับผม
ครับผมครับ
ขอบคุณหลายครับผม
ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
ไปไป
เสือเอาไปเลยบอลนี่เสือ
เอาเลยถอน
ต้องให้
เออเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่น fc มามาฮอดบ้าน
เพิ่น
อันอีสานอลอดอันนั้นเลยครับ
เอาไปจากก่อนเด้อ
ครับผม
อีสานอลอดถอดให้เลยครับผมพี่น้อง
ครับผม
ผู้ใดไรมาเอาเลยนะครับยังยังยังเดือนน้ำพอแบ่งเด้อ
วาย
ยังยังเหลืออีกสามตัวเลยพี่
ยังเหลืออีกสามตัวเด้อเออเอาละครับ โอเคครับโอเคครับผมฮะเอาแต่เสือพ่อแล้วครับเสือพ่อ
เอาไปเอาไป
เสือพ่อแล้วครับเออไปโอเคครับเดินทางปลอดภัยครับผม
ครับผมครับ
โอเคครับผม
ได้เสื้อแล้วครับผม
เดี๋ยว
เอาไปจากก่อนเด้อ
เดี๋ยวซักซัก
ตั้งใจมาเอาเลยดิ
น่า
มาเอาเลย
ซักก่อนเด้อ
ไปครับอีสานอร่อยครับ
ขันขันบ่ซักมันสิติดเสื้อ
เออ